ครูแจ็คโพสต์อธิบายยาวในฐานะเทรนเนอร์ต้องเชียร์โจนาธาน ครูแจ็คเฉลิมศักดิ์ศักดิ์เดชาแห่งค่าย WMC ละไมมวยไทย เทรนเนอร์ของโจนาธานแฮกเกอร์ตีค่ะ ที่มีโปรแกรมนะคะป้องกันแชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทค่ะ 135-145 ปอนด์กับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9 ค่ะ ในแชมป์โลกมวยวันคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทค่ะ 125-135 ปอนด์ศึกวัน 168 ค่ะ ที่เมืองเดนเวอร์ รัฐโคโลราโดค่ะ ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ในวันเสาร์ที่ 7 กันยายนนี้ค่ะ โดยโพสต์แจ้งดราม่าค่ะ ที่มีดราม่าเนี่ยว่าไม่เชียร์คนไทยด้วยกัน โดยเจ้าตัวนะคะก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความไว้ว่า ถ้าซูเปอร์เล็กเนี่ยมีน้ำหนักปล่อยๆเนี่ยอยู่ที่ 73-74 กิโลกรัมธรรมชาติเนี่ยผมว่าก็ใกล้เคียงนะคะกับโจนาธาน เพราะว่าเขาเนี่ยก็ปล่อยอยู่ไม่เกิน 74-75 กิโลกรัม ซึ่งเรื่องน้ำหนักเนี่ยผมก็ว่าใกล้เคียงกัน แต่ว่าแค่เรื่องรูปร่างเนี่ยก็อยู่ที่โจนาธานเนี่ยตัวโตกว่าเท่านั้นเอง ถ้าได้ย้อนกลับไปดูไฟท์ที่เขาเนี่ยชกคิกบ็อกซิ่งนะ โจนาธานเนี่ยก็ชั่งได้ 140 ปอนด์กว่าๆด้วยซ้ำ เป็นการเจอกันเนี่ยที่สูสีมากๆ และน่าติดตามมากๆครับ ผมเนี่ยยังยืนยันคำเดิมครับว่าในฐานะคนไทยด้วยกันเนี่ยยังไงเนี่ยผมก็ชื่นชอบซูเปอร์เล็กครับ แต่ในฐานะของเทรนเนอร์ผมก็ต้องเชียร์โจนาธาน ไม่ต้องดราม่าครับว่าผมเนี่ยเชียร์เขาเพราะว่าผมได้เงินเขากลับไปคิดดูนะคะว่าผมเนี่ยทำงานสอนมวย ผมทำมาหากิน ผมก็ต้องได้ค่าแรง ค่าทำงานถูกไหมครับ ถ้าคิดว่าผมทรยศอย่างนั้นครูมวยทุกคนที่สอนฝรั่งก็คือทรยศทุกคนนะสิครับ พูดอะไรใช้สมองควรคิดมั่งครับ อย่าใช้แต่สมองคอจุดๆๆคิดนะครับสำหรับคนที่เข้าใจผมก็ขอบคุณนะครับ และนี่นะคะก็เป็นข้อความที่ครูแจ็คเนี่ยได้โพสต์อธิบาย และพี่ๆทุกคนเนี่ยมีความคิดเห็นกันยังไงบ้างคะ สามารถคอมเมนต์นะคะ พูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยค่ะ และสำหรับพี่ท่านใดนะคะ ที่อยากดูคู่นี้นะคะ น้องฝากเลยค่ะ กดไลค์กดแชร์น้องเอาไว้เลยนะคะ แล้วก็กดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารต่างๆ ค่ะ และมีไลฟ์สดให้พี่ๆเนี่ยได้รับชมกันทุกวันแน่นอนสำหรับพี่ท่านใดนะคะ ที่กำลังหาตัวช่วยชมมวยเชียร์มวยหรือกำลังมองหานะคะ เว็บดีๆเอาไว้เดิมพันน้องฝากของน้องไว้เลยค่ะ @wb399 ค่ะ ให้ค่าน้ำดีที่สุดในเอเชียแน่นอนค่ะ และยังมีกลุ่มทีเด็ดนะคะ ให้พี่เนี่ยได้เข้าไปดูอีกด้วยค่ะสำหรับพี่ท่านใดสนใจอย่าลืมค่ะ @wb399 ค่ะ กิจกรรมสำหรับสมาชิกใหม่นะคะ มีมากมายก่ายกองให้พี่ได้เลือกเล่นแล้วก็เลือกรับได้เลยค่ะ และวันนี้นะคะ น้องก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ เอาไว้พบกันใหม่คลิปถัดไปค่ะเซียนหลินมุมสังเวียนสวัสดีค่ะ